ศรีสะเกษ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ด้วยความเคารพ กับผมขออนุญาตให้ท่านประธานได้ตรวจสอบเอกสารเล่มสีเหลือง เล่มนี้นะครับ ที่จัดพิมพ์โดย สำนักพิมพ์ของ สำนักเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร มันมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ตรง หน้าสารบัญหน้าขอ หมวด 15 การแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตรา ในนั้นเขียนว่ามาตรา 245 ถึง 256 ที่ถูกต้องเนี่ยควรจะเป็น มาตรา 255 ถึง 256 อันนี้ เอกสารที่ใช้ ในรัฐสภานะครับ จะท่านประธานได้ตรวจสอบหรือว่ากับผมได้ กล่าวถูกต้องไหมหรือว่าเอกสารจะเอาตัวไหนเป็นชัดเจนนะครับ กับผมขอมีส่วนร่วมอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ พุทธศักราช กับผมขอเท้า ความเป็นมาของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 สักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเกิดจาก รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2558 ได้บัญญัติให้มีคณะ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ซึ่งก่อนหน้านั้น ท่านคงทราบดีว่า บ้านเมืองเกิดวิกฤต ที่ขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ท่านคงจำได้ อันหนึ่งนะครับกว่าจะได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยต้องใช้คณะกรรมการร่างถึง2คณะ จากการติดตามและตรวจสอบคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว ได้ระดมบุคคลที่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่น่าเชื่อถือ ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ผู้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย จะเห็นได้ว่าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือที่ เรียกตัวย่อว่าคสช.ไม่ได้เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว โดย ในรัฐธรรมนูญ 2560 ได้ตั้งเจตนารมณ์เอาไว้ จำนวน 9 ข้อ ซึ่งมีอยู่ในหนังสือ ของ รัฐธรรมนูญฉบับ 2560 อยู่ ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ 16 หมวด และก็ 279 มาตรา ซึ่งสมาชิกก็ได้กล่าวไปหลายท่านแล้วนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ถูกขนานนามต่างๆนานา ตลอดทั้งกล่าวว่า ใช้มาแล้วร่วม 8 ปี ข้อเท็จจริงรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้นะครับประกาศใช้ 6 เมษายน 2560 ก็จริงแต่กว่าจะได้ใช้ต้องไปตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญถึง 10 พระราชบัญญัติ ซึ่งได้ใช้จริงในคราวเลือกตั้งครั้งแรกปีพุทธศักราช 2562 ท่านคงทราบดี ปัญหาการใช้รัฐธรรมนูญมีจริงครับ ในช่วงที่มีบทเฉพาะกาล บางมาตราที่บังคับใช้กล่าวคือมาตรา 272 ขออนุญาต อ่านคงไม่เสียเวลานะครับ มาตรา 272 ในบทเฉพาะกาลนี่ กล่าวว่าในระหว่าง 5 ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการตามมาตราต่างๆขออ่านแค่นี้ท่านคงเข้าใจดีนั่นก็คือ สมาชิกวุฒิสภา มีส่วนในการเลือกตั้งเลือกให้ความเห็นชอบในการเลือกนายกรัฐมนตรี เข้าใจนะครับว่ามันมี ปัญหามาจริงนะครับตรงนั้น แต่ณวันนี้ การเลือกตั้งครั้งที่สอง ในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับช่วงระยะ4 ปีที่ดำเนินการมาก็มี ปัญหา เป็นระยะระยะมานะครับ ต่อมานะครับ ในปี การเลือกตั้งครั้งที่สองเมื่อปี 2566 เนื่องจากกำหนดไว้ 5 ปีเพราะฉะนั้นในช่วงปีแรกของ 66 ที่ท่านเลือกออกมานะครับ ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเห็นชอบเลือกนายกอยู่ปีหนึ่ง หลังจากนั้นมานะครับ เมื่อไม่เร็วมานี้เองนะครับ วาระตรงนั้นหมดไปท่านก็เลือกโดยตรงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สุดท้ายเกิดสะดุด ตนเองนะครับ จึงให้ทำให้มีวันนี้ ก่อนที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.
ฉบับที่และพศ กระผมขออนุญาตท่านประธาน อ่าน มาตรา115นะครับ ทำไมจำเป็นต้องอ่านมาตรา115เพราะว่ามาตรา115กล่าวว่า ก่อนเข้ารับหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาต้องปฏิญาณตน ในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิก ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศ และประชาชน และทั้งจะรักษา และ ปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ จาก การพิจารณา ของร่าง รัฐธรรมนูญที่แต่ละพรรคเสนอมานะครับ กับผม จากการพิจารณาทั้ง3ร่างนะครับ จะเห็นว่ามีอยู่4มาตรา มาตราที่1ที่2เหมือนกัน มาตราที่3มีอยู่2ร่าง ผมไม่ได้บอกว่าร่างไหนนะครับ มีอยู่2ร่างที่แก้ไข มาตราแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา156มีอยู่1ร่างที่แก้ไขมาตรา256ซึ่งแก้ไขในเรื่องของสัดส่วน นะครับตัวนี้มันจะตรงกับหมวด15คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีอยู่แค่2มาตราคือ255กับ256ส่วนมาตรา4ของร่างนะครับ ท่านได้เพิ่มหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อันนี้นะครับ ผมขอบอกและประกาศนะตรงนี้ว่า ถ้าท่านแก้ไขมาตรา256ผมรับได้ แต่ถ้าท่านมาเพิ่ม หมวด 15/1 จัดแก้ไขจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมไม่เห็นด้วยนะครับถ้าประธานจะแยกให้ลงมติจะดีนะครับ คือ ร่างฉบับใหม่ก็โดยมีสสรยกร่างใหม่ทั้งฉบับ ครับผมขอตั้งคำถามตัวโตๆว่า 1จะมั่นใจได้อย่างไรว่า ฉบับใหม่จะดีกว่าฉบับปัจจุบัน เพราะฉบับปัจจุบันนี่มีตั้ง16หมวดนะครับ ดูแล้วครอบคลุมไปหมดและที่สำคัญคือได้ กำหนด ในมาตรา 219 ให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ไปกำหนด มาตรฐานจริยธรรม ตรงนี้นะครับ ท่านกลัวตรงนี้หรือเปล่า อันที่สอง งบประมาณที่ใช้ดำเนินการนะครับ ท่านจะเอามาจากไหน ท่านอย่าลืมว่า ประเทศจะล่มจมอยู่แล้ว เพราะปีงบประมาณ 2569 ต้องกู้มาใช้จ่ายถึง800,000 ล้าน แล้วถ้ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยมีสสรขึ้นมา มีกี่สภาครับ3สภา ค่าตอบแทนเอามาจากไหนเฉลี่ยไหมล่ะครับสสกับสวเฉลี่ย ไปให้กับสสรโดยไม่ต้องไปเบียดบังหรือไปกู้เงินมา เพราะนั้น ข้อเสนอแนะของผมนะครับ ขอให้ท่านแก้ มาตรา 256 ซึ่งมีอยู่ 9 วงเล็บ ถือปลดล็อก ที่ว่าแก้ยากเหลือเกิน จากสมาชิกผู้แทนราษฎรต้อง1 ใน 5 นั่นคือต้อง100 คนขึ้นไปจึงจะแก้ได้ หรือสว1 ใน 3 67 คนขึ้นไปถึงจะแก้ได้ ปลดล็อกตัวนี้ก็ได้ยอมรับได้สส ให้เหลือ1 ต่อ 10ส่วนสวให้เหลือ1 ต่อ 5อันนี้รับได้ นะครับ ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ ถ้าแก้ไขมาตรา 256 เราแก้ได้ก็คือแก้รายมาตรา โดยใช้รัฐสภาประชุมแก้ไข ประชุมเพราะไม่ต้องเสียงบประมาณ คือรัฐสภาของเรานี่แหละ แก้ไขเรียงรายมาตราบางท่านบอกว่ามาตราหนึ่งอาจจะไปพัวพันมันไปพัวพันถึงไหนก็แก้ไปถึงนั่นแหละครับใช้สภารัฐสภาของเรานี่แหละประชุมให้เหลืองไปเลยครับ เพราะไม่ได้เสียงบประมาณและก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว สุดท้ายนะครับ ถ้าจะให้ ผมรับร่างทั้งหมดนะครับ ผมขอรับร่างเฉพาะที่แก้ไข 156 ส่วนที่แก้ไขหมวด 15/1 ขอประกาศณที่นี้ว่าไม่เห็นด้วยขอบคุณครับ